Smart TV 43 นิ้ว Google TV ดู Netflix YouTube ฟรีทีวีผ่านแอปได้ ต่อเสาอากาศดูฟรีทีวีได้ ติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้อีกด้วย จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลย มา unbox กันเลยนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีทีวีขนาด 43 นิ้ว แบรนด์ Philips เป็นสมาร์ททีวี Google TV ขาตั้งทีวี 2 อัน รีโมทคอนโทรลสั่งด้วยเสียงได้ สายแจ็ค AV สกรูล็อกขาทีวี คู่มือการใช้งาน ใบรับประกันสินค้า รับประกันสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีเลย ขอใส่ขาตั้งทีวีก่อนนะครับ ใส่ขาตั้งทีวีเข้าไปได้เลย ขันสกรูล็อกเอาไว้ให้แน่น ปลั๊กไฟทีวีเป็นแบบ 2 ขา เสียบปลั๊กไฟกันเลย หน้าจอทีวีติดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ Google TV ตอนนี้เราเปิดทีวีติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกของ Google TV นะ ในหน้าแรกก็จะมีแอปพื้นฐานให้นะครับ จะมี Netflix Free TV YouTube ถ้าต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม ให้ทำการล็อกอินเข้าไปที่ Google TV ก่อน โดยใช้บัญชี Gmail แต่ขั้นตอนแรกเรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi กันก่อนนะครับ ให้เลื่อนไปที่รูปฟันเฟือง กดเข้าไป เข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาที่คำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต กดเข้าไป ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi บ้านของเรา สามารถเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi 5G แล้วก็ 2.4G ได้นะครับ กดเชื่อมต่อรอสักครู่ เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว ลองเข้าไปที่ YouTube กันก่อนเลย เดี๋ยวจะลองค้นหาคลิปวิดีโอด้วยคำสั่งเสียงนะครับ กดอนุญาตก่อนนะ ที่รีโมทจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับ Still Play Channel ตอนนี้ก็เข้ามาที่ช่อง YouTube แล้วนะครับ
เปิดเข้าไปที่แอปได้เลย ที่หน้าแรกของแอปทางรัฐจะมีปุ่มขึ้นมาให้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต10,000
เดี๋ยวลองให้ฟังเสียงนะครับผม
บาท ที่แท็บเมนูจะมีข้อความบอกว่าโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอล10,000 บาท แตะไปที่คำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ต
ภาพและเสียงคมชัดเลยนะครับ ลองเข้าไปที่แอป Netflix บ้าง ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่หน้าหลักของแอป Netflix แล้วนะครับ ใครที่มีบัญชีก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติม เลื่อนไปที่คำว่าแอป เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ช่องค้นหา ผมจะค้นหาแอป AIS Play อันนี้นะครับแอป AIS Play TV นะครับ หรือใครจะดาวน์โหลดแอป True ID TV ก็ได้นะ เอาไว้ดูฟรีทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะ แต่ในคลิปนี้ผมจะติดตั้งแอป AIS Play นะครับ กดยอมรับ กดติดตั้ง รอการติดตั้งสักครู่ ติดตั้งแอปเสร็จแล้วเราเปิดขึ้นมาดูกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันของ AIS Play แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดดูฟรีทีวีผ่านทางแอปพลิเคชัน AIS Play นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องไทย PBS เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนช่องให้ดูนะครับ อันนี้โมโน 29 MCOT 30 ช่องวัน 31 ไทยรัฐทีวี 32 ช่อง 3 33 อมรินทร์ทีวี 34 ช่อง 7 35 PPTV 36 มาดูด้านหลังทีวีกันบ้างนะครับ ช่องเสียบสัญญาณต่างๆเพิ่มเติมอยู่ทางด้านนี้ ช่องเสียบหูฟัง ช่องเสียบ